ปอเนี่ยปกติเป็นคนผมบางอยู่แล้วเรียกว่าผมบางทั้งบ้านเลยดีกว่าตั้งแต่เด็กๆมาละแล้วยังมาทำงานแบบนี้อีกมาทำงานแบบต้องดึงผมไดผมหนีบผมเจอความร้อนทุกอย่าง20 กว่าปีที่ทำงานหน้าจอต้องทำผมแบบนี้ปัญหาหลังๆก็คือเวลาลูบผมมันหลุดมาเป็นกระจุกกระจุกอ่ะมันเริ่มทำผมไม่ได้แล้วพี่หนุ่มมันแบบผมมันบางมากแล้วผมมันก็เสียเยอะมากเราก็ทำยังไงก็พยายามหาผลิตภัณฑ์ต่างๆมาใช้แล้วพี่หนุ่มก็ส่งไปให้ใช้แล้วก็คือถามหลายๆคนก็บอกเฮ้ยจริงๆพี่หนุ่มแนะนำเนี่ยบอกว่าไม่มีสารเคมีด้วยนะเราก็สบายใจเราเคยแพ้ไม่มีพาราเบนไม่มี SLS ซิลิโคนต่างๆบอกก็ใช้เลยค่ะก็ใช้เป็นเซตเลยแชมพูครีมนวดทั้งเซต hair tonic นี่คือตัวพระเอกเลยต้องบอกเลยนะคะว่าได้รับการรับรองจาก Spin Control ด้วยนะคะเขาบอกว่าภายใน 4-12 สัปดาห์หยุดการร่วงของเส้นผมแล้วก็ทำให้เส้นผมหนาขึ้นมีน้ำหนักขึ้นหลังจากปอใช้มาประมาณสักเดือนหนึ่งพี่หนุ่มโอ้เห็นผลเลยก็คือการใช้ของปอนี้ก็คือง่ายมากฉีดบนผมที่แห้งนะคะฉีดลงไปแบบนี้แล้วก็ขยี้เลย ขยี้อย่างนี้เลยค่ะ ก็ฉีดฉีดฉีดแบบนี้เลยนะปรากฏประมาณเดือนหนึ่งพี่หนุ่มเราเริ่มเห็นแล้วว่าไอ้เส้นผมที่เราเคยลูบติดมือมามันไม่มีที่หลุดร่วงตามท่อระบายน้ำมันไม่เห็นแล้วนะคะเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยมั่นใจแล้วเราก็รู้ว่าอันเนี้ยมันมีสารสกัดจากธรรมชาติเขามีต้นอ่อนจากถั่วลันเตาอัญชันว่านหางจระเข้และใบมัลเบอรี่แล้วก็รากโสมวิตามินต่างๆก็รวมอยู่ใน hair tonic ตัวนี้ด้วย